สวัสดีค่ะพี่นิพนธ์คะ
สวัสดีครับ
ค่ะต่อเนื่องจากช่วงเช้าพี่นิพนธ์บอกว่าให้รอสัญญาณตอนเย็นค่ะ
ก็ยังขึ้นต่ออยู่นะฮะ
ขึ้นต่อนะคะ
volume ก็เป็น volume น้อยนะครับ
ค่ะ
ก็ก็ซื้อตัวลงนะฮะ วันนี้มีทอลงสปอร์ลงก็ซื้อไป
อืมซื้อได้เลยนะคะ
ตัวขึ้นมาก็ขายไปนะฮะ
ค่ะ
volume ไม่ support นะฮะ
อืม
ก็ volume ของคลื่น rebound ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
ค่ะ
คือ volume มันไม่แน่นอนนะ แต่มันก็ขึ้นนะนะ
ค่ะ
มันเป็นคลื่นที่ขึ้นมาเพื่อที่จะให้ให้รอขายของนะครับ
อืมรอขายของ
คือคนที่ติดอยู่น่าจะปรับพอร์ตเออทำนองนี้นะครับแต่แต่การขึ้นยังขึ้นไม่จบหรอกนะครับ
ทยอยขาย ค่ะ ก็วันนี้ก็คงจะปิดบวกนะคะพี่
อ๋อวันนี้ปิดบวกอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ปิดบวก วันนี้ตลาดต้องปิดบวก
อืมแล้ว
ปิดบวกแต่ก็ volume ไม่ค่อย support เท่าไหร่นะฮะ
ค่ะ
ซึ่งก็ไม่เป็นไรนะฮะ ก็ต้องเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับ
อืมแล้วจะยังไงต่อดีคะพี่
ใคร run มาก็แล้วก็ถือต่อไปนะครับ
ค่ะ
ซื้อหุ้นอะไรมาจากแล้วก็ถือต่อไปนะครับ จะไม่ได้จะไม่มีสัญญาณขายนะครับ
ค่ะ
ก็เล่นใครวันนี้จะเห็นว่ากลุ่มสื่อสารก็ขึ้นมานะครับที่เราแนะนำไว้ก็คือนะครับ
อ่า แจ๊สบวกขึ้นมาเหมือนกันนะคะ
ครับ สื่อสารก็ได้จะเป็นแจ๊สกับแอดวานซ์นะครับ
อืม
ซึ่งพวกนี้ก็อาจจะลงลงก็ซื้อนะครับ
ค่ะ
ขึ้นมาอย่าซื้อนะครับจำว่าขึ้นอย่าซื้อ ลงก็คือซื้อนะครับ
ลงซื้อ
ใช่ วันนี้มีปตทใช่ไหมครับ
<chuckles> ค่ะ
ปตท
ปตทลบไปสามบาทวันนี้
ลงนะฮะ เออลงมาก็ซื้อไปนะครับ
ค่ะ อืมสผก็ลงนะคะ
ลงก็ซื้อไป
อืม <chuckles>
นะฮะ จะไปกลัวอะไรล่ะครับ
ค่ะโอ้โห
เออมันก็คือต้องเล่นอยู่แบบนี้แหละ มันก็จะวนไปวนมา
ค่ะ
อยู่แบบนี้นะครับ
อืม
ขึ้นมาก็ซื้อไปนะครับ
แล้วมีตัวสัญญาณที่น่าซื้ออีกไหมคะพี่นิพนธ์ที่เห็นตอนนี้
ที่เห็นตอนนี้นะครับ
ค่ะ
เขาไม่เห็นไม่ลงปตทกทสพ เอส ซี บี นะฮะ
ค่ะ
บี บี แอล นะฮะที่ลงนะฮะบ้านปูนะฮะ
อ๋อ บีบีแอล บ้านปูด้วยนะคะ
ปูนใหญ่นะฮะอันนี้ลงนะฮะ
อ่า บี บี แอล บ้านปู
ใช่ตัวลงก็ซื้อไป
ค่ะ
ซื้อไปปตทปตทสพซื้อไปเดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็ขึ้นนะฮะแต่ตัวที่ขึ้นวันนี้เดี๋ยวมันก็ลงนะฮะเซ็ตก็บวกไปวันละสิบจุดนะครับคือเซ็ตเนี่ยน่าจะไปได้ถึงเมื่อเช้าขึ้นไปถึงหนึ่งสามแปดสามแปดศูนย์นะครับ
ค่ะ
น่าจะได้สิบจุดนะหนึ่งสามเก้าหนึ่งเลยนะน่าจะขึ้นไปถึงนะ
อืม ค่ะ
เพราะนั้นถ้าจะขึ้นก็เอาปตทขึ้นสผขึ้นพวกนี้นะฮะ
อืม
เล่นก็เล่นตอนบ่ายตอนเช้าก็จะไม่ขึ้นนะครับตอนบ่ายก็ค่อยเล่นนะฮะไปแบบเนี้ยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็จะปรับฐานสักครั้งหนึ่งลงมา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ นะครับ
อืม
แล้วก็ขึ้นไปอีกทีนึงอีกระลอกหนึ่งประมาณนี้นะครับตามตามดูไปนะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ขึ้นสำหรับเล่นเพื่อกำไรนะฮะส่วนวันนี้ก็มีหุ้นเล็กหุ้นน้อยเต็มไปหมดนะฮะอันนี้ก็ต้องไปว่ากันไปนะฮะ
อาใช่ค่ะ
อย่าอย่าคิดอะไรมากนะฮะ อย่า
ดูเหมือนไม่ยากนะคะพี่
เออดูเหมือนไม่ยากก็
<chuckles> ก็ขึ้นมาก็ขาย
เออคือตัวที่ขึ้นแล้วก็อย่าไปซื้อไงฮะ
ค่ะ
นะครับสผก็ซื้อไปสิลงมาก็ซื้อสิ
อือฮึ
นะครับ
ค่ะ
กำไรเป็นรอบสองบาทสามบาทก็ขายไปสินะ
อืม
ปตท.ตรงนี้นะครับ ก็ต่อไปก็สองแปดแปดก็ขายไปสิอะไรเงี้ย
สองแปดแปด
เออใช่ว่าไปอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม
ส่วนทีเฟกนะครับ ก็เป็นย่อ long นะฮะเป็นย่อ
ทีเฟคค่ะ
long อยู่นะครับเมื่อเช้าก็ย่อย่อมาเช้ามากที่สุดก็ สองแปดสองจุดเก้า นะฮะดู stop loss นะครับอยู่ที่
ค่ะ
แปดแปดสามจุดห้า นะฮะ
แปดแปดสามจุดห้า
นะฮะเป็น short against port นะครับถ้าหลุดนะฮะก็
ค่ะ
short against port ลงไปใคร long มาจากข้างล่างยังถือต่ออยู่คน run trend นะครับ
ค่ะ
คนที่วันนี้ถ้าเข้าเทรดนะฮะ สัญญาณ long เกิดขึ้นที่นะครับ ก็ดีนะครับอยู่เกิดที่แปดแปด แปดแปดหกนะฮะ แล้วขึ้นไปแปดเก้าแปดก็สิบสองจุดนะครับ
อืม
สัญญาณ short ก็เกิดขึ้นตรง แปดเก้าแปดเนี่ยแหละฮะเป็นเป็นสัญญาณ short
แปดเก้าแปดนะคะ
ตาม ตามตัวของเอ่อเส้น moving ยี่สิบห้าวันนะฮะ
ค่ะ
short ลงมานะครับ
อืม
ก็ แนวรับก็กลับเข้ามาอยู่ที่นะครับ แปดเจ็ดเก้า แปดแปดศูนย์ นะครับ
แปดเจ็ดเก้า
stop loss อยู่ที่แปดแปดสามจุดสี่ นะครับ
Stop loss นะคะ
เทรดไปนะครับ ไม่มีอะไร
อืม
ยังไปได้อยู่นะครับ
ยังได้อยู่นะคะ
อยู่แบบไปแบบเนี้ยแบบที่เห็นเนี่ยนะ
ค่ะ <chuckles>
<laughs> ไม่กล้าเล่นก็ออกจากตลาดไปนะครับกล้าเล่นก็เข้ามานะ
เออ ค่ะ
ถ้ากล้าๆก็ซื้อปตท.ไป
อืม
พรุ่งนี้อย่าทะลุสองเจ็ดสามนะ ทะลุก็ไปสองแปดแปดนะฮะคือคือเขาต้องเอาหุ้นที่ลงมาเนี่ยขึ้นแล้วหุ้นที่ พวกนี้ที่ลงมาตัวลงมาเยอะๆก็จะขึ้นได้ดีนะฮะ
อา ค่ะ
ปตท.รสผ.เนี่ยลงนะฮะ
แล้วอย่างหุ้นแบงก์ล่ะคะ
หุ้นแบงก์มันก็จะเริ่มเริ่มแตกแถวนะฮะ
ค่ะ
เอส ซี บี ลงมานะครับก็ก็ซื้อไปนะฮะ
อืม
บี บี แอล ลงมาก็ซื้อไปนะครับ K-Bank ขึ้นมาก็
ค่ะ
จะขายก็ขายไป
<chuckles>
คือหุ้นขึ้นน่ะคุณนุ้ยมันไม่มีวอลุ่มตามมา
ค่ะ
นะครับแบบนี้เราก็ต้องบอกว่ามันเป็นหุ้นขึ้นมาเพื่อเน้นการขายมากกว่า
เน้นขายนะคะ
นะครับเป็นการเน้นของการขายมากกว่าที่จะไป ไปซื้อนะครับ
อืม
ถ้าเป็นเก็งกำไรเขาก็จะมี ของเขาเล่นกันอยู่แล้วนะครับ
อือฮึ
อย่างวันนี้เก็งกำไรมาก็จะเป็น ซี พี อาร์ ใช่ไหมฮะ
ซี พี อาร์อา
ซีพี อาร์ เนี่ย โอ้ เอ็ม แอล นะฮะ
ค่ะ
นะครับผมดูนิดนึง เอ็ม แอล ขึ้นมาแล้วตกลงมีใครกำไรบ้างหรือยังนะฮะ
เอ็ม แอล
เอ็ม แอล ก็
สองบาท
เล่นกันมาจาก สามบาทห้าสิบ ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
วันนี้ ceiling หนึ่งครับอีกห้า ceiling ก็ยังไม่เท่าทุนกันเลยนะฮะ
<chuckles>
แท่งเขียวๆแดงๆที่มาก็ขายไปอะไรเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
บอกได้แค่นี้นะฮะ
อืม
ก็ถ้าเล่นหุ้นเล็กก็ต้องต้องต้องแบบทำใจนะฮะ
อืม
เอ็ม แอล แรงเกินนะฮะข่าวอะไรไม่รู้อ่ะขึ้นมาก็ขายไปหรือจะรอดูพรุ่งนี้ก็ได้ถ้าขึ้นต่อก็ถือไว้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ส่วนใหญ่
มันยาก
อืม
มันยากนะครับเพราะว่าเงินมันไม่ได้ท่วมไปทั้งตลาดนะฮะ
ค่ะ
แต่ถ้าถามผมว่าพรุ่งนี้หุ้นอะไรจะขึ้นควรจะซื้ออะไรเนี่ยควรจะซื้อมากกว่าซื้อแล้วขึ้นหรือไม่ขึ้นอีกเรื่องหนึ่งนะ
อา ควรซื้อ
ปตท. ปตท.สผ.ปูนใหญ่แบงก์กรุงเทพแบงก์แบงก์แบงก์ไทยพาณิชย์นะเอส
ค่ะ
ซี บี นะฮะ
อืม
ยังยังต้องขึ้นต่อนะครับยังหยุดไม่ได้นะฮะตลาดยังต้องขึ้นต่อไปนะครับ
<chuckles> ตลาดยังต้องขึ้นต่อ
ขึ้นต่อไปขึ้นมาแถวนี้ไม่ได้เสียของนะฮะ
อืม ค่ะ
สักพันสามร้อยเก้าสิบพันสี่ย่อมานะฮะแล้วก็เดี๋ยวค่อยๆขึ้นใหม่นะฮะ
ค่ะ
วันนี้รายย่อยก็มีหุ้นอยู่ก็ขายไปนะฮะก็ให้สถาบันเขาซื้อไปนะฮะเราก็ขายไปนะฮะเก็งกำไรไปนะฮะ
แล้ว อืม ตามตลาดนะคะ
เออตามตลาดนะฮะตามตลาดนะครับตามตลาดตามเทคนิคของหุ้นรายตัวไปนะครับ
ค่ะ
สรุปว่าขึ้นอย่าไปซื้อ
อืม ขึ้นอย่าซื้อ
ครับอย่าไปคิดถึงเทรนด์ว่ามันจะไปเท่าไหร่มันจะเป็นการผสมผสานนะครับของหุ้นแต่ละตัวแล้วทำให้ SET Index มันขึ้นไปนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ขึ้นไปถ้ามันจะผมยังไม่เห็นว่ามันจะบรรลุผลเป็นขาขึ้นได้ไงนะ
อืม
แต่มันเป็น rebound ที่ได้เยอะพอสมควรนะฮะ พันสี่ร้อยยี่สิบ พันสี่ร้อยห้าสิบ อะไรเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
เดือนกันยาไม่ต้องกังวลมากนะครับหุ้นไม่ลงเยอะนะครับ
ของเดือนกันยานี้ใช่ไหมคะ
อ่าไม่ต้องเดือนตุลาเดี๋ยวค่อยระวังใหม่นะฮะเดือนกันยาไม่ต้องระวังเท่าไหร่นะฮะ
อืม ค่ะ ถ้า True ล่ะคะพี่นิพนธ์วันนี้ก็ พี่นิพนธ์มอง True ยังไงอะคะ
ผมดูแค่สองตัวนะฮะ
อืม
ผมดู Advance
อ๋อ Advance
กับ กับ แจ๊สนะฮะที่ผมคาดว่าจะประมูลได้นะฮะ
ค่ะ
True กับ ดี แท็ก ผมไม่ได้คาด
อา
ว่าจะประมูลได้นะฮะ
ค่ะ
แต่พวกนี้มันก็ไม่มีใครยอมใครหรอกนะฮะ
<chuckles>
นะครับแต่คิดว่าไอ้เนี่ยล็อตเนี่ยน่าจะเป็น Advance กับ Jazz นะฮะมากกว่านะฮะ
มีข่าวมาแล้วนะคะ
ก็เราคาดเอานะมันก็มีคาดก็มีผิดกับถูกใช่ไหมฮะ
<chuckles> ค่ะ
มันมันมันมีสองอย่างนั่นแหละผิดกับถูกนะครับ
อืม ค่ะ
ตลาดแบบนี้นะครับอย่าไปคาดเลยมากนะครับ
<chuckles>
มีผิดกับถูกอะคาดผิดกับคาดถูกนะครับถูกก็ดีไปผิดก็
อืม
ผิดก็ไม่เป็นไรก็ stop loss ไปนะฮะ
ค่ะ
ตลาดเป็นเป็นขึ้นในลงนะฮะต้องทำใจนะฮะ
ขึ้นในลงเนาะ
ใช่ แหมเวลาขึ้นขึ้นยังให้ยังให้หุ้นไม่ค่อยแม่นเลยนะฮะ <laughs> เวลาลงมันจะแม่นได้ไงนะฮะ
ค่ะ
นะครับ ก็ขึ้นมาแถวพันสี่อะไรก็ทยอยขายไปก่อนนะฮะ
พัน
มันก็มันก็ต้องไปดูว่าหุ้นอะไรนะฮะเพราะนั้นผมต้องบอกว่าวันนี้หุ้นอะไรขึ้นก็ขายไปนะฮะ
ค่ะ
แล้วหุ้นอะไรลงก็ซื้อมาอะไรเงี้ยนะฮะ
อืม ได้ แล้วทองคำพี่นิพนธ์มองไงคะ
ทองคำนะครับ สรุปหุ้นนะครับ ว่าผมสรุปว่ามันอยู่ในช่วงของการที่ยังขึ้นต่ออยู่นะฮะยังขึ้นไม่จบนะฮะ ทองคำเป็นยังไงนะครับ
ค่ะ
ทองคำ rebound อยู่นะครับ rebound อยู่ในแนวโน้ม sideway อยู่นะครับ
Sideway นะคะ
แนวรับหนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับ แนวต้านจะเป็นหนึ่งหนึ่งสี่หกนะครับ เป็น sideway นะครับ
ค่ะ ทองคำ sideway
ใช่ครับ
อืม ได้
นะครับ
ฝากอะไรถึงนักลงทุนนิดนึงค่ะพี่นิพนธ์
ก็ไม่คง เสียหายกันไปเยอะ
ค่ะ
นะครับคนมีอยู่ก็ มีอยู่ก็รอติดหุ้นอยู่เยอะก็อย่าเงิน
อืม
พยายามแก้ไขพอร์ตที่มีอยู่อย่างเดียวพอไม่ต้องไปซื้อเฉลี่ยอะไร
ค่ะ
นะครับส่วนคนที่มีเงินสดก็คงซื้อกันไปแล้วใช่ไหมครับ
อืม
ก็ร้อยขายไปนะฮะคือคนมีเงินสดแสดงว่าเขา
ค่ะ
short against port เป็นเขา short short อ่าเขา cut loss เป็นนะฮะอันนี้เขาเขาจะได้เปรียบตลอดนะครับ
ค่ะ
ก็ตอนนี้ก็ซื้อหุ้นมาอยู่ก็รอรอขายนะครับ
ค่ะ
นะครับเอาตัวรอดไปนะครับไม่มีใครฝืนเศรษฐกิจขาลงได้นะครับตอนนี้เป็นการ ตลาดขึ้นมานะครับเพื่อ เพื่อสะท้อนของการลงมากเกินไปนะ
อืม
ในระยะสั้นนะครับ
ระยะสั้นนะคะ
ครับมันไม่ขึ้นไปไหนไกลๆหรอกนะฮะ แต่แต่ขึ้นมาพูดถึงตรงนี้ก็เยอะแล้วนะ ขึ้นมาตรงนี้ก็เก้าสิบจุดแล้วนะใช่ไหม
พันสามเก้าสิบจุดแล้วนะคะ
เก้าสิบจุดแล้วนะครับ ใช่เก้าสิบจุดแล้วนะฮะ ถ้าจะขึ้นไปอีกสักนิดนึงนะฮะให้นักลงทุนก็หายใจคล่องหน่อยก็สัก หนึ่งร้อยห้าสิบจุดนะ สองร้อยจุดก็จะขอบคุณนะครับ
ค่ะ พอจะเป็นไปได้ไหมคะ
เป็นไปได้ฮะ ทุกเรื่องนะครับตามไปตามแท่งเทียนไปนะครับ
ค่ะ
แต่ไปแท่งเทียนยังไม่ให้ขายก็ถือไปเรื่อยๆนะครับ
อืม
โอเคนะครับ
อ่า ได้ค่ะพี่นิพนธ์
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ